สิ่งที่พยายามชักนำตรงนี้ให้หันเข้าสู่ธรรมชาติก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่าสีธรรมชาติเนี่ยมันไม่มีผลตกค้าง สมมติว่าน้ำทิ้งหรือว่าวัสดุที่เราใช้เสร็จแล้วมันก็ย่อยสลายได้ สองไม่เป็นอันตรายต่อผู้ปฏิบัติ ทั้งคนผลิตและก็คนนำไปใช้นะครับ สีธรรมชาติมันกระแสที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางในระดับนานาชาติ เราต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับให้ไปสู่สากล แต่หลักๆนี้แล้วคือเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วก็อยากจะสร้างมูลค่าเพิ่มโดยการใช้พืชในท้องถิ่น เราไม่ต้องนำเข้า ตรงนี้เราจะต้องไม่เสียดุลการค้า ส่วนหนึ่งก็คือว่าเรื่องพืชประจำจังหวัดเนาะมันอาจจะไม่ค่อยอยู่ในพื้นที่มันขึ้นในที่สูง ตรงนี้มีข้อจำกัดหนึ่งแต่ว่าการนำสีมันออกมาเนี่ยก็ได้ทดลองก็สีก็สวยมีความเป็นไปได้นะครับทำได้ละประมาณ4เฉดเนาะแล้วแต่ตัว mordant นะเขาเรียก mordant ตัวทำให้ติดสี พืชย้อมสีธรรมชาติทุกอย่างมันจะมีส่วนที่ใช้ 1 ใบ เปลือก ผล เมล็ด แกนแล้วก็รากรากไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่เพราะว่ามันต้องถอนทิ้งนะครับ ก็คือสีสีเนี่ยเป็นเปลือกแล้วก็สีสีนี้เป็นใบนะครับหรือเราเอาจะผสมกันก็ได้ เป็นเปลือกถ้าโดนน้ำขี้เถ้ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ น้ำปูนก็จะเป็นสีนี้สนิมเหล็กก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ แล้วก็สารส้ม ซึ่งสี่ตัวเนี้ยไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมทั้งผู้ปฏิบัตินะเป็นน้ำทิ้งได้นะครับสำหรับขั้นตอนในการย้อมสีธรรมชาติ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือวัตถุดิบที่เราใช้คือเปลือกใบ รากผลเมล็ดพวกนี้สองก็คือเส้นใย เส้นใยฝ้ายเนี่ยเราจำเป็นจะต้องต้มกับผงซักฟอกหรือสบู่ลายนะครับ เพื่อเอาสิ่งสกปรกออกจากเส้นใยมันจะมีแป้งอยู่ ต้มซักสะอาด แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้มสีที่เราจะย้อมประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็กรองเอากากมันทิ้งไม่ให้มันสิ่งเศษมันติดฝ้าย หลังจากนั้นเราก็ต้มฝ้ายอีก 1 ชั่วโมงกับน้ำสีที่เราได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนเนี้ยจะต้องใส่เกลือ สมมติว่าต้มไปสัก 20 นาทีต้องใส่เกลือ เกลือจะช่วยดูดสีให้เข้าเส้นใยนะครับ พอหลังจากนั้นปั๊บครบ 1 ชั่วโมง เราก็เอาขึ้นจากกระทะ ปล่อยให้มันเย็น แล้วไปลงตัวมอร์แดนต์ ซึ่งที่เราเตรียมไว้สี่ชนิด น้ำปูน น้ำสารส้ม น้ำขี้เถ้า สนิมเหล็ก ตัวใดตัวหนึ่ง แล้วแต่เราจะเลือก ถ้าสมมติเราต้องการสีให้ได้สักสี่เฉดสี เราก็ต้องใส่ทำทีละอันทีละอันนะครับ เสร็จแล้วก็ไปตากแห้ง แล้วก็ซักเสร็จ <laughs> เอาไปใช้งานได้
ความเป๋นไปเป๋นมาก็คืออยากหื้อชุมชนมีรายได้เสริม หลังจากก๋านเกษตรเนาะ แล้วทีนี้อันแม่ก็เริ่มก่อตั้งกลุ่มมาเมื่อปี๋ 2542 แต่พอดี 42 43 มาก็สมาชิกก็กลุ่มก็เริ่มมีปัญหาในเรื่องสายต๋า และก็เสียชีวิตไป กลุ่มก็เลยสลาย แล้วก็มาก่อตั้งเมื่อปี๋ 2559 ต๋อนนั้นมีสมาชิกอยู่ 30 คน 2559 แล้วทีนี้เฮาก็ได้งบสนับสนุนจากศูนย์เลี้ยงดูการพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดเจียงฮาย และหลังจากหั้นมา เฮาก็คือต่อผ้าแบบลายเดิมๆ เนาะ สิ้นหมั้นสิ้นป่อง และหลังจากนั้นมาเฮาก็ได้งบของวิทยาลัยชุมชนเมื่อปี๋ 2563 64 มาเถิงปัจจุบันนี่ เปิ้นก็ได้แนะนำในเรื่องก๋านย้อมสีธรรมชาติเนาะ ต๋อนแรกกลุ่มแม่ก็บ่ฮู้ว่าย้อมสีธรรมชาติจาใดนะ ก็นี่ก็ได้จากอาจ๋ารย์เอกเนาะ เปิ้นมาสอน สอนแล้วทีนี้ก็ทำหื้อกลุ่มมีรายได้ขึ้นมา แล้วก็สมาชิกกลุ่มก็เริ่มเข้ามาสมัคร ปัจจุบันนี้ก็มีสมาชิกทั้งหมด 90 คนจ้ะ มีคนรุ่นใหม่ บางคนก็จบ ป.ตรี ป.หยังก็มาสมัคร นี่ยังหลายคนน่ะ เอกลักษณ์ของลายของกลุ่มนี่เดิมเนาะ ลายเดิมก็คือสิ้นหมั้นสิ้นป่อง แล้วหลังจากหั้นมาเฮาก็มีเสาดินหม่อนดอย ลายนาน้อย ลายเวียงสา มหานาน้อย แล้วก็เฮาจะใจ๊สี เฮาจะเน้นในเรื่องก๋านวัตถุดิบในตำบลเฮา ในหมู่บ้านเฮา ในท้องถิ่นตี้แม่เกยใจ๊มาก็คือมีประดู่ มีใบหูกวาง แล้วก็มีใบมะม่วง แล้วก็มีฟัก ฟักลมแล้ง ฟักคูนนั่นน่ะ แล้วก็มีเปลือกค่ำ แล้วก็มีเปลือกปูเจ้า ตี้แม่เกยใจ๊มานะ แล้วก็จะมีต้นมะเดื่อ เอาเปลือกมะเดื่อ พอดีก็เป๋นโจคดีของกลุ่มเนาะ เพราะว่าตางนาน้อยมันจะไก๋ตั๋วจังหวัด พอดีก็ได้หน่วยงานของพัฒนาชุมชนจังหวัดเนาะ มีความคิดว่าจะเอาอันต้นประจ๋ำจังหวัดน่าน คือกำลังเสือโคร่งนี่ละ มาสกัดสีแล้วก็หื้อแม่ๆ เนี่ย ย้อม แล้วก็พอดีก็ได้หลากหลายสีเนาะ แล้วก็เป๋นตี้ยอมฮับ และเป๋นตี้ฮู้จักของคนทั่วไป สร้างรายได้หื้อกับกลุ่ม แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็มีทางพัฒนาชุมชนจังหวัดก็มีความคิดขึ้นมา คือจะเอาเสี้ยวดอกขาวเนาะ เพื่อจะเอามาสกัดสี แล้วก็จะหลังจากนี้ไปก็จะย้อมเสี้ยวดอกขาว จะทำหื้อได้หลากหลายสี เพื่อจะหื้อจาวบ้านเนี่ยมีรายได้เพิ่ม
พืชประจำจังหวัดน่านตอนนี้ก็ไม้ประจำจังหวัดเนาะ ก็คือกำลังเสือโคร่ง เราได้สี่เฉดสี สามารถเอาไปทำเป็นผ้าก็พอแล้ว โดยที่ไม่ต้องพึ่งตัวอื่นแล้ว หรืออาจจะเอาตัวนี้ไปผสมกับพืชชนิดอื่นก็ได้ สิ่งสำคัญที่สุดไม่ว่าพืชชนิดไหนนะครับ เราต้องปลูกเพิ่มนะครับ เพราะว่าเราใช้มันไป แต่วิธีการที่เราจะเอามายังไงไม่ให้มันตายหรือว่าไม่ให้มันหมดไปเนี่ย เราต้องส่งควรให้กลุ่มเนี่ยช่วยกันปลูก อาจจะสร้างตามรั้วบ้าน หรืออาจจะมีแปลงที่รวมกันนะครับ จะได้มีความยั่งยืน เพราะเรื่องสีธรรมชาติ เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย ความยั่งยืนก็คือเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าถ้าเราแนะนำไม่ดี หรือว่าเวลาเกิดได้ออเดอร์เยอะๆ พวกเนี้ย บางคนก็รีบร้อนเกินไปแล้วไปตัด มันก็จะหมดไปนะครับ